ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนไข้หวัดใหญ่ไม่เป็นได้จะดีมาฉีดวัคซีนป้องกันฟรีกันนะ <laughs> จะบอกให้พระพุทธบาทสระบุรี
จังหวัดเราชื่อ
สระบุรีที่รักดังดวงชีวา
พระอะไรมีบาทพระพุทธบาท
ลงพื้นที่เทศบาลตำบลธารเกษมรพสต.ตรีบุญโสภณอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีพูดคุยกับชาวบ้านที่นี่ปรากฏว่าพื้นที่นี้ชาวบ้านตื่นตัวในการออกมาฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่กันมากเพราะรู้ถึงพิษภัยอันตรายของโรคนี้ได้ดีอีกทั้งการฉีดวัคซีนก็ฟรีเพราะมีงบของอปท.กับสปสช.สนับสนุน
ถ้าไม่ฉีดก็วอนหาที่ตาย ถ้าไม่ฉีดรอวันตาย
เขาโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เราทราบให้มาฉีด
ค่ะ
เขาบอกว่าฉีดแล้วจะเป็นยังไงครับ
จะมีภูมิต้านทานขึ้นเยอะว่าฉีดแล้วจะไม่เป็นไข้หวัดใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย
เราก็มาฉีดกัน
ค่ะ
ดีไหมครับ
ดีค่ะ
ไข้หวัดใหญ่เราจะเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นเพราะ
ฉีดยาป้องกัน
วันนี้ก็เลยมา
จ้ะ
ฉีด
อปท.ไม่ทิ้งทอดตั้งใจดูแลประชาชน
เทศบาลตำบลธารเกษมมีส่วนผลักดันงบของสปสช.ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในตำบลนะคะ ให้ดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจดำเนินการให้ต่อเนื่องนะคะ และให้มีสุขภาพที่ยั่งยืนนะคะ ยั่งยืนตลอดไปนะคะ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมาติดตามงานก็ชื่นชม
ไข้หวัดใหญ่น่ากลัวเพียงใด
ไข้หวัดใหญ่มีความน่ากลัวสำหรับกลุ่มเสี่ยง กลุ่มอายุเกิน 65 คนท้อง เด็กเล็ก คนมีโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคปอด โรคหัวใจ โรคไต ทาลัสซีเมีย เป็นกลุ่มที่มีความจำเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าป่วยด้วยไข้หวัดใหญ่เนี่ย ฟังดูอาจจะเป็นโรคที่เราอาจจะน่ารักษาได้เนี่ย อาจจะถึงชีวิตได้
พวกเราเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเอง
สรุปไปสรุปมาสรุปได้ดังนี้ดังนี้ว่าอปท.จับมือกับสปสช.ดูแลสุขภาพให้เขาถึงที่ชาวบ้านแฮปปี้ครับ
เพราะฉะนั้นเราจึง
ไป
สุขใจเสียจริงนี่เมื่อได้มาที่สระบุรีของเราผู้คนเข้มแข็งดังหินเลยเอาระเบิดภูเขาทุกวันเดือนปีแหล่งอาหารมากมีท่องเที่ยวก็ดีไม่เบา โอ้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 
ข่าวดีๆกับพี่คำรณจึงอยากให้ทุกถิ่นทุกที่ทุกหมู่บ้านตำบลสำลิดผลเรื่องโรคาพยาธิอย่างรพสต.ตรีบุญโสภณเทศบาลตำบลธารเกษมอำเภอพระพุทธบาทสระบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ใจ เสียจริงนี่ เมื่อได้มาที่สระบุรีของเราผู้คนเข้มแข็งดังหินเลยเอาระเบิดภูเขาทุกวันเดือนปีแหล่งอาหารมากมี